สวัสดีจ้าทุกคน หน้าหนาวเข้ามาแล้วจ้า Summer is ผ่านไปแล้วจ้า วันนี้เป็นวันสุดท้าย เดือนนี้เป็นเดือนสุดท้ายของซัมเมอร์จ้ะทุกคน น้องหมาข่อยตื่นแต่เช้ามาหยัง มานอนจ้ะ เบิ่งอาการ นั่งอยู่ข้างหลังแม่ ปกติเพิ่นจะเล่นเด้จ้ะ สงสัยเมื่อย นอนบ่อิ่มหรือจั่งใด หมดแรง ป๊าด ลูกข่อย ตื่นมานอนหลับ โอ้ย หลับสนิทเลย มื้อนี้ก็ครึ้มๆ เนาะจ้ะเนาะ โอ้ อากาศ มันก็จิเข้าหน้าหนาวแล้วจ้ะทุกคน ก็เลยอากาศก็จะบ่คือเก่าแล้ว ผู้แล้วอยากได้แสงแดดก็คือกลับเมืองไทยจ้ะเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็เอามาสวัสดีเพื่อนๆ ซื่อๆ เด้อจ้า ขอบคุณจ้าที่ติดตามชมวิดีโอให้จ้า